Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว โอ้ยหมดเสียง <laughs> ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับอ่าโหเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยนะครับก็เลยแบบว่า แย่จัดๆไม่ใช่ตีลีกจนดูดึกเดินหรอกนะครับเพราะว่ามีภารกิจส่วนตัวเพลินฝนตกหนักไปหน่อยน้ำไหลเข้าบ้านนะครับต้องไปสู้น้ำ <laughs> อ่าก็อ่าเช้านี้ก็เข้ามาเป็นครั้งแรกนะก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ตีลีกเลยนะก็จบอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าอยู่อันดับหนึ่งร้อยของแรงทองนะครับตอนนี้ก็คงจะหล่นจัดๆนะอ่ะอย่าลืมเข้ามากันนะครับตรงจดหมายเนี่ยตรงนิวเนี่ยนะครับมันก็จะแจก เจ ดับเบิลยู นะซึ่งพี่ก็รับไปแล้วนะรู้สึกว่าจะพันห้านะครับ <laughs> ของฟรีดีทั้งนั้นแหละอ่ะมีน้อง เอฟ ซี บอกว่าอ่าที่ผมแนะนำอ่าแพ็กการ์ดแพ็กนี้นะครับอ่าไม่ใช่แพ็กการ์ดเด่นไดโนเสาร์ที่เอามานำเสนอขายนะครับก็คืออ่า โคม่าอ่าสไปนัทนะครับอ่าว่าแนะนำให้ผมซื้อเลยนะครับมันคุ้มจัดๆเลยนะครับอ่าแต่ผมไม่ซื้อนะครับ <laughs> ทำไมผมถึงไม่ซื้อนะครับอ่าพูดตรงๆเลยว่าอ่าหูกว่าจะเก็บมาได้นะครับสามหมื่นสี่นี่เลือดตาแทบกระเด็นนะครับผมว่าเอาไปใช้รีไดโนเสาร์ตอนที่แบบว่าตีลีกดีฝ่านะผมคิดเอาไว้ <laughs> เมื่อก่อนเราก็คิดว่าเออจะเก็บไว้ซื้อไดโนเสาร์นี่แหละแต่พอนึกไปนึกมาแล้ว รู้สึกว่าลีกหลังๆนี่รู้สึกว่าจะโอ้โหดุเดือดตึงกันจัดๆเลยนะและไดโนเสาร์ก็ฟื้นไม่ทันนะครับเมื่อฟื้นไม่ทันจะทำยังไงล่ะก็ต้องใช้แบงค์เขียวสิครับนั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมเสียลีกหนึ่งบางที สองพัน สามพัน นะครับเพราะว่าซื้อไดโนเสาร์ออกนะครับบางทีก็สู้ไม่ได้นะพูดเลยมันสู้ได้แต่ว่าเวลามันไม่ทันไงเออเพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาตีทั้งวันนะ เรื่องก็เป็นประมาณนี้แหละก็ แต่เราก็ได้ไงเราก็ได้วิบวับวิบวับเดี๋ยวรอมันเปิดใหม่ก็ได้ไม่กลัวหรอกอะโถเอ้ยยังเล่นอีกนาน <laughs> เดี๋ยวก็ตามปลดได้หมดแหละอ่ะอย่าลืมเข้าไปตีบอสกันนะพี่ก็ยังไม่ได้ตีเลยนะก็ อ่าเอ่อ แย่งอะไรกันวะ <laughs> แย่งเต่ากันนะครับอ่าชื่ออาคูพาร่านะครับอ่าแปดสิบเอ็ดนะอืมน่าจะชื่ออาคูพาร่านี่แหละโอเคอย่าลืมเข้าไปตีกันนะครับเพื่อรับ ดี เอ็น เอ แบบจัดๆเลยนะ <laughs> แต่เช้านี้ผมต้องเล่นในนี่ก่อนเลยนะครับที่ผมเห็นแวบๆแล้วอ่ะเฮ้ยดูลีกก่อนลีกผมก็อยู่แรงเงินอันดับที่หกสิบหกนะครับมีแต้มอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเห็นไหมเท่าเดิมเป๊ะเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับก็อันดับหนึ่งมีสองร้อยยี่สิบสอง <laughs> ไม่เท่าไรแล้วตีสามทีก็ไปถึงแล้วนะครับนี่เรามันเก่งจะจัดอยู่แล้ว <laughs> แต่การที่เราจะทะลุแรงทองไปแรงเพชรเนี่ยไม่รู้เขาไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวว่างแล้วค่อยเข้าไปตีแล้วกันเช้านี้ก็เล่นแพ็คอะไรนี่มัน ง่ายๆสบายๆไปก่อนก็แล้วกันนะอ่าปลดล็อกพี่แรดก็แล้วกันนะครับอืมเดี๋ยวค่อยบอสเดี๋ยวค่อยไปตีนะมาพี่แรดมาเจอกันหน่อย โอ้โห เต่าบก <laughs> คาโบคาโบนอะไรอะคาโบเนมี่นะครับ ตายแล้ว <laughs> สองพันหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าเอ้ยพลังโจมตีมันน้อยนะไม่ถึงสามร้อยนะนะอย่าไปกลัวมันมากนะครับแต่ว่ามันก็มีสี่ยกเลยนะผมก็จะเอาเป็นอ่าต้องเอาธาตุไฟสักตัวนะธาตุไฟที่แบบว่าต้องมีเลือดด้วยนะนาทีนี้ถ้าไม่มีเลือดนี่สงสัยจะเล่นยากนะครับอ่า คิดก่อนคิดก่อน <laughs> คิดก่อนนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนธาตุไฟมาใช่ไหมเราก็ต้องใช้ธาตุใบไม้ ใบไม้ต้องดูเด็ดเลยนะอ่าใบไม้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็อ่าต้องเอาธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟไปล้มให้หมดเลยนะครับอุ้ยไม่เท่าไร เอาเออพี่แรดแล้วกันไหนๆก็ปลดล็อกพี่แรดนะเลยสงสัยผมจะเบอร์ไปหน่อยนะ <laughs> ถ้าเราพี่แรดไปเราก็ตายดิจะบ้าเลยบนแพ้ธาตุน้ำแข็งนะครับอ่าเราต้องเอาธาตุไฟนะผมจะเอาจุ๊บเหม่งไปก็แล้วกันนะครับน่าจะสู้ได้แล้วล่ะอ่ะไปลุย มาต้องลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับลังเลจะจัด <laughs> ทีแรกบอกว่าลุยไปแล้วแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่นะมันไม่ได้นะครับอ่า เอ่อป้องกันไหมเราเราเรา ไหนดูดิมันเปลี่ยนมาเต่าอุ้ยไม่ต้องป้องกันก็ได้เราแข็งแกร่งป้องกันทำไม <laughs> ให้มันรู้ไปเราเป็นหมาที่แกร่งกว่าสิงโตอ่ะมาโจมตีโจมตีหนึ่งว่ะโอเค ไม่เท่าไหร่ไม่เจ็บปวดเลย <laughs> แกจะเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวมันก็เรื่องของแก ฉันรับ damage แกได้อยู่แล้วมาเลย เราตัวใหญ่กว่ามันเยอะเลยนะถ้าพูดกันตรงๆมันไม่เหมือนสิงโตเลยว่ะมันเหมือนแมวอ่ะ <laughs> อะซึมนั่นฉันจะโค่นแกอยู่นี้แหละถ้าขืนแก มันนัวเนียปัวเปียกับฉัน <laughs> อ่าผมจะโจมตีมันหนึ่งโจมตีมันสองโจมตีมันสามแล้วก็ป้องกันหนึ่งนะเป็นไงล่ะตายซะเลยอย่าอยู่เลยเงียบนี่นะ ไม่ไม่ยอมเปลี่ยนตัวใช่ไหมได้เลยจะบวกกันก็ได้นี่ <laughs> ชิบหายแล้วเราตายแน่ๆเฮ้ยมันมีสามตายไหม โจมตีสองยังอยู่นะครับเฮ้ย ดังอู้อ่ะ <laughs> เก็บสแต็กให้เพื่อนเลยนะครับ เพราะว่าต้องสองพันหนึ่งนะเฮ้ยไม่ใช่ล้มได้ง่ายๆแน่มา โจมตีห้าไหม โจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งเองโอ้โหบ้าจะจัดโอ้โหกระแทกอืม โอ้โหเต่าใช้ท่ากระแทกอ่ะโอ้โห กระดองโคตรหนาอ่าผมเคยตีแย่งเต่าบกมาแล้วนะครับแล้วก็ลีกนั้นก็พ่ายแพ้อย่างเละเทะนะครับ <laughs> เรียกว่าแพ้ไม่มีชิ้นดีเลยนะเพราะว่าเขาใช้ธาตุไฟในการต่อสู้นะมีการบังคับธาตุนะเอื้อ <laughs> ไปซะแล้วเต่า <laughs> สักวันหนึ่งแกจะต้องเป็นของฉันไอ้เต่าบก แต่ตอนนี้ฉันต้องชนะแมตช์นี้ให้ได้ซะก่อนมาเลยโจมตีหนึ่งไม่ตายอมตะ อือหือ จะจัดการแกเลยดีไหมเออถ้าจัดการมัน ล้มได้ไหมได้สิแต่ว่าไม่เอาอะอยากเอาจุ๊บเหม่งเป็นพระเอกอะเฮ้ยจัดการไปเลยดีกว่าเสียเวลาจะจัดตายก็จะอยู่เลยจัดการมันหมูป่านี่นะ ปิดไปสองทีนะ ล้มล้มตึง <laughs> นี่มันหมูไว้เฮาได้สี่สิบห้านะครับจำอ่ะต่อกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้โห ไอ้นก ไอ้นกปากเหล็กนี่ไม่ธรรมดาเลย <laughs> เรียกว่าโหดจัดไปแล้วอ่าผมก็จะเอาต้องเอา เอ่อโอ้โหธาตุไฟจุ๊บเหม่งนี้มันมาถึงนี่มันตุ้มเราตายเลยนะแต่ผมจะเอามาตัวดอนไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เอามาตัวดอนไป เฮ้ยมาตัวดอนมี damage ไม่ได้ต้องเอานี่ Woolly Mammoth ไปก่อนนะตัวหนึ่งนะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนมาใช่ไหมเมื่อมันเปลี่ยนมาผมก็จะเอาธาตุอ่าใบไม้ล้มมันใช่ไหมเอานี่ก็พอจุ๊บเหม่งก็ตายแล้ว <laughs> แล้วก็ถ้าเอาตัวที่มี damage นะอ่า มันไม่ได้แล้วว่ะต้องเอาอ่ะเอาพี่ด้วงไปแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ด้วงฟาง <laughs> นี่มันฟางไม่ใช่ด้วงอะโดเอ้ยน่าจะไหวแล้วล่ะอ่ะลุย มาดูซิว่ามันจะเปลี่ยนตัวมาไหมถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวมานี่ผมเศร้าเลย <laughs> ต้องมีการเศร้าเกิดขึ้นอ่าเปลี่ยนตัวมากัดเราตายไหมอ่าสี่ร้อยเพิ่มสองร้อยเป็นหกร้อยไม่ตายเอามาตาสุดๆ <laughs> ว้านี่มัน Woolly Mammoth ชนะจะบอกให้ ดูตัวซะก่อนอือหกร้อยหกสิบแปดนะครับยังล้มเราไม่ได้ง่ายๆอ่ะเพราะเราเก่งไง <laughs> อ่ะสับ โอ้ยจุ๊บเหม่งมันกัดเราเกือบตายเลยอ่ะเอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเหลือไว้หนึ่งอ่าเราก็ได้ stack สมบูรณ์แล้วทีนี้มันจะโจมตีไม่โจมตีก็ช่างมัน <laughs> เวียงงวงเวียงงาไปเรื่อย โชว์ความแข็งแกร่งนี่ เป็นไง โดนกัดไปทีนึงไม่สะเทือนนะ <laughs> ทีนี้แหละสะเทือนแน่มีห้าเลยนะครับ กัดห้ากัดห้ากัดห้ากัด <laughs> ต้องลุ้นให้มันกัดห้าคิดดู กัดห้าจริงด้วยตายแล้วนะครับอืมดังอากเลยนะครับ จุ๊บเหม่งตัวนี้โจมตีโคตรแรง <laughs> มา นี่แหละเราแย่งชิงตัวนี้กันนะครับอ่า ELASMOTHERIUM นะครับอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยบ่อยันเลยทีเดียวโอ้โหแกร่งจัดจัด ฟิตมัน นี่แน่โอ้โหแค่สะบัดหัวเบาๆก็ยังปิว <laughs> อะไรไก่เกยจะมาสู้เราได้ยังไงไม่มีทาง ดูที่มันจะโจมตีสี่ไหมโจมตีสี่ตายดิอย่างเงี้ยเออโดนยันหน้านะครับ โหดร้ายอำมหิตจริงๆ <laughs> ตรงนี้ป้องกันอีกหนึ่งดีกว่านะเออจะได้ฟิตมัน โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามป้องกันหนึ่ง อุ้ยมี damage เหมือนกันนะเนี่ย ก็เหลือร้อย ร้อยหน่อยๆอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองนี่ฝ่าแล้วก็เหลือไว้สามนะครับอ่าตายซะอย่าอยู่เลยฟิตมันด้วงนี่ไม่ใช่ด้วงฟาง <laughs> ฟางด้วงคาบูโตะนะพวกเข่ามันเหมือนด้วงฟางอ่ะ <laughs> เหมือนมากเหมือนจริงๆโอ้โหโจมตีสองเสร็จโกอะไรจะมาใช้ฮาคงฮาคิ <laughs> แหม่มาตะโกนเราไม่ตายหรอกนี่ ต้องเจอฮาคิแต่ไม่ใช่ฮาคิราชันฮาคิเกาะนี่นะฟิตก็ให้เรียบร้อย <laughs> เอาฮาคิเกาะไปเคลือบเข่านะครับมงอะไรเป็นตาย <laughs> อ่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับเล่นง่ายจัดๆ <laughs> มายกต่อไปนะครับอุ้ย มีพี่งูอ่ะสงสัยเราต้องเอาพี่งูไปเล่นซะแล้วไม่ได้แล้วงานนี้งูต้องปะทะงูซะแล้ว เออใบไม้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบไม้ที่แข็งแกร่งแล้วเอาใบตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวเป็นไก่นะเมื่อมันเปลี่ยนตัวเป็นไก่มาเราก็จะใช้งูรัดมัน <laughs> เออเอ้ยไม่ได้ดิงูแพ้ธาตุโอ้โห เอาอ่าเอาช้างไทยแลนด์ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าเลยไม่ได้เอางูไปเลยตายแล้ว เอ่อต้องใช้ใบไม้ตัวหนึ่งใช่ไหมอุ้ยใบไม้ตัวนี้เลือดเยอะจัดๆอ่ะ เออเปลี่ยนตัวดีกว่าเอาอันนี้นะครับแล้วก็เอาไก่ <laughs> เอาไก่ไปเตะงูดีกว่าโอเคเรียบร้อยเลย อือหือจะเอาไก่ไปเตะงูเลยทีเดียวเรื่องจริงไก่จะไปสู้งูได้ไง <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่ะเอออุ้ยสามร้อยเลยนะเออสามร้อยไม่กลัวหรอกนะ จะห้าร้อยแปดร้อยก็ไม่กลัวทั้งนั้นนะเรามีเลือดต้องพันสามนะครับจะไปกลัวมันทำไม <laughs> ฮิปโปเรานี่ตอนนี้ก็อมตะเหมือนกันนะเนี่ยนะถ้าดูจากลักษณะแล้วหนีเตรียมจะฟิตเต็มที่มาแล้วไอ้ไก่น้อย <laughs> เข้าทางสุดๆนะครับ อ่าป้องกันหนึ่งก็พอแล้วเหลือไว้สองนะครับ นะ <laughs> แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ง่ายๆเลยดูความหนาของตัวของฉันซะก่อนดูชั้นไขมันที่ฉันสะสมเอาไว้ เอาอย่างนี้ก็สวยอะสิ <laughs> โอเคป้องกันหนึ่งนะครับเฮ้ยแต่ตาหน้ามันมีสี่เลยนะชิบหายแล้วตายแน่นอนนะครับจากสภาพนี้ถ้าโดนมันตีอีกอักตีตายตายไม่ตายเว้ยเฮ้ยโจมไอ้พวกโจมตีไม่สุดเหลือไว้หนึ่งใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการแกอยู่นี่แหละออกมาพี่ช้าง อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามกระทืบมันอยู่นี่อย่ามันไว้เหม็นขี้หน้ามันเต็มนี่นี่นะโอ้โหพื้น พื้นสะเทือนยังสุดอะคิดดู เรียกว่าน้ำหนักนี่เจ็ดสิบแปดตันนะครับ กระแทกลงไปที่พื้น โอ้ยชิบหายจัดจัด <laughs> โจมตีห้าตายเดียวเอ้ยช้างตัวเบ้อเริ่มมาล่ามาตายเพราะตัวนิ่มตัวกระจ่อยเอื้อล้ม เกมนี้เรียกว่า ใครมันเป็นคนคิดตะกะนี่วะ <laughs> ให้ช้างมันแพ้ตัวนิ่มเนี่ยเอาโถ่เอ้ย เออเราจะโจมตีดีไหม ถ้าเราโจมตีนี่ เราไม่ได้ใช้ไม้ตายนะเออถ้าเอากันจริงๆเราไม่ได้ใช้ไม้ตายนะแต่โจมตีดีกว่ามั้งโจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสาม เฮ้ยโจมตีสี่ล้มได้ว่ะโอเค งั้นได้ใช้ไม้ตายจัดๆแล้วไม่นะมงก็ให้เรียบร้อยหืม เฮ้ยมาแล้ว จีแกนไพทอนนะครับโทพอนนะครับมาโอ้โหลายสวยมาก โคตรอยากได้ เออไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไก่มากัดนะครับทำอย่างนี้นะครับโอเคป้องกันสี่ไว้อ่ะมันมีหกแล้วเว้ยจิกเราตายนะเนี่ยสภาพนี้ <laughs> ชกชกไม่ใช่จิกวะโถเอ้ยเดี๋ยวมันโจมตีห้าผมไม่ตายคอยดูนะ โจมตีสี่ไม่ตายจริงๆด้วยนะครับ เอ้ยโอ้โหโดนมันฉกไปทีนึงโอเค โอ้โหไม่มีพิษไม่กลัวหรอกมาเอาไก่ออกมาดีกว่า <laughs> มาคู่ปรับตลอดกาลนะครับตายซะเลยอย่าอยู่เลย ให้มันรู้ว่าใครที่มันเจ้าแน่ว่ากันวิ่งเข้าไปไก่น้อย ตุ้ม โดนทีบไงท้องเก่งจัดๆน้องเควิน <laughs> วันนี้น้องเควินก็ได้กระโดดถีบไปแล้วนะตัวเควินยังไม่ออกนะวันนี้ <laughs> เอ้ยได้ออกแน่เควินนายได้ออกแน่คราวนี้ <laughs> เอ่อผมก็จะเอา เอาเอาเควินไปแล้วกันนะไม่เอาดีกว่าเควินเก็บไว้ดีกว่า นะสภาพนี้สภาพการนี้ไม่ได้ต้องมี damage นะครับ โอ้โหมีพันแปดเลยแล้ว <laughs> เยอะไปไหนวะเนี่ยอ่าพันแปดต้องมีเลือดด้วยนะไม่ใช่มี damage อย่างเดียวเราต้องมีเลือดด้วยนะครับแล้วก็เอา เอ่อเอาเสือเขี้ยวดาบไปไหมไม่เอาดีกว่าเอา damage ล้นไปเลยตบทีเดียวให้ตาย <laughs> ลุยดีไหมเดี๋ยว ให้ผมคิดให้ดีก่อนนะครับอย่างเงี้ยแหละได้แล้วแหละลุย ยังไงก็มีเลือดต้องแปดร้อยนะครับชีไลออนนะครับคงไม่เท่าไหร่อ่ะวะ <laughs> อ่าถ้ามันเปลี่ยนตัวมาเราจะตายไหมดูก่อนสามร้อยเก้าสิบไม่ตายตบก่อนได้เปรียบเปิด เปิดด้วยการฉกเข้าไปที่หัวโอเค หัวแตกเลยทีเดียว <laughs> เลือดแกหลั่งไหลลินแล้วสินะเอาเซ่ อุ้ยมันแค้นมันเอาคืน เออ มันแค้นมันเอาคืนว่ะโอเคเรายังอยู่ได้อ่าป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง <laughs> โอเค ถึงแกเปลี่ยนตัวมาฉันก็ไม่ตาย แกโจมตีฉันฉันก็ไม่ตายโอ้โหมันจ้องเอาคืนไม่ได้อ่ะมันแค้น <laughs> มันแค้นที่โดนไปตะกี้นะครับอ่าทีนี้มึงตายแน่อย่าอยู่เลยชกมันอีกทีหนึ่งนี่มัน นี่มันสัตว์ประหลาดหรือมันงูชกอีกทีหนึ่งนี่นะโอ้โหเรียกว่าตอกลงไปที่หัวกระหม่อม <laughs> มาโอ้โหเห็นแล้วก็โคตรอยากได้อีกแล้วโอ้ยสวยจัดๆถ้าเป็นนายพรานนะกูยิงหมดเลย สภาพนี้อือหือโดนมงสัตว์ประหลาดสุดเลยทีเดียวอืม จริงมันเป็นแรดนะครับแต่ว่าผมเรียกตามลักษณะนะ <laughs> นี่แกโจมตีฉันสามใช่ไหมฉันโจมตีแกสองก็พอแล้วเหลือไว้เพื่อนฉัน ตายซะงับ ให้มันรู้จักซะมั่งใครเป็นใครแค่เห่ายังตาย <laughs> อุ้ยหมาสู้ไก่ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ใครมันคิดตะกะนี่วะตายซะเอื้อมันคงพูดว่าเราตายซะยังไงล่ะแล้วเราก็ตายนะหมาอุ้ยสไลด์มาเลยอะไม่ได้ออกโรงนานนะหลายวันนี้ไม่ได้เล่นเลยนะจัดการมันด้วยท่าไม่ตายสูงสุดนะเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วมันต้องเป็นอาหารของเราเท่านั้นตบก็ให้ตบสองหมื่นสามร้อยโอ้โหสุดจัดนะตัวนี้ โอ้โหแล้วก็ได้การแล้วครับ ELASMOTHERIUM หรือแรดพิฆาตของเรานะครับปั๊บ ห้าร้อยนี่ไงหนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้เติมเติมกันให้เต็มเต็มตรงนี้เลยนะ <laughs> แล้วก็ ELASMOTHERIUM วู้ฮู้ นี่แรดขาวของเรานะมันน่าจะเป็นแรดขาวนะไม่ใช่แรดดำนะเพราะว่าตัวมันไม่ดำไงได้แล้วปลดล็อกวู้ฮู้ มึงก็มี level max แล้วไงจะปลดล็อกอีกทำไม <laughs> ต้องปลดดิบ้า มีแบงค์เขียวต้องร้อยหนึ่งใครไม่อยากได้วะ <laughs> นี่ก็คือวิธีฟาร์มแบงค์เขียวอีกอย่างหนึ่งนะอืม ซึม แล้วถ้าเราไปซื้อสองหมื่นจะเหลือแค่หมื่นสี่นะ <laughs> เรียกว่าเหงาเลยทีเดียวอ่าเวลาเราสู้ลีกเราก็จะกล้าๆกลัวๆนะไม่ค่อยกล้าซื้อออกนะบางทีแบบว่าบางสถานการณ์เราอาจจะต้องใช้แบงค์เขียวในการที่แบบว่า เร่งไงเร่งเร่งของบางอย่างนะแบบอย่างเงี้ยเราก็เร่งได้นะบางทีนะซึมนี่ไงเห็นไหมใช้จัดๆอะดูใช้ต้องกี่เครื่องนะหมดเท่าไหร่ไม่ว่าเลยนะครับตรงนี้ <laughs> อ่ะเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแพลน เซราทอป <laughs> แล้วก็ผมฟักหมดทุกตัวเลยนะครับ ดูดีของผมเหลือแค่นี้เองเหลือสามตัวนะครับฟักตัวนี้อีก <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะเช้าๆก็เล่นแค่นี้กันก็แล้วกันนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับว่าลีกเป็นไงบ้างอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อ่าขิงพี่ก็ได้นะ <laughs> พี่ยังอยู่แรงเงินอยู่เลยอันดับที่หกสิบหกนะอ่าถ้าว่างเดี๋ยวมีเวลาก็จะไปตีนะครับก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าต้องสู้ขาดใจอะแล้วผมคิดว่าลีกเนี้ยผมอาจจะต้องซื้อออกเยอะด้วยนะครับ <laughs> คงไม่ใช่ธรรมดาต้องซื้อตัวออกมาสู้แบบจัดๆอะเพราะว่า ไม่ได้เลยพระเอกของเราเราต้องมีนะผมกะว่าจะปั้นไว้สักหกตัวนะแปดดิไม่ใช่หก อยู่ที่ว่าดีเอพอหรือเปล่าผมว่ามันน่าจะสักสี่หมื่นฝ่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะสี่หมื่นสามพันป่ะไม่ไม่ถึงว่าเรามีแสนแสนสี่สามพันไม่ไม่พอไม่พอ ไม่พอไม่พอแปดตัวนะครับแต่ก็พยายามจะทำให้มีแปดตัว <laughs> เอาไว้เป็นแกนหลักในการต่อสู้นะเพราะว่าสายเนื้อพี่ยังไม่แข็งแกร่งเลยนะ พอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างพูดสองครั้ง <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย